วิธีหาเงินออนไลน์แบบไม่ต้องลงทุนสักบาท ในยุคดิจิทัลที่การเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องง่ายดาย การหาเงินออนไลน์ กลายเป็นทางเลือกที่หลายคนให้ความสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้น โดยไม่ต้องลงทุนเงินทุนเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือผู้ที่ต้องการรายได้เสริม บทความนี้จะอธิบายวิธีหาเงินออนไลน์ โดยไม่ต้องลงทุน พร้อมตัวอย่าง เพื่อให้คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที หนึ่ง การทำงานฟรีแลนซ์ งานฟรีแลนซ์เป็นงานที่คุณสามารถใช้ทักษะที่มี เช่น การเขียนบทความ การออกแบบกราฟิก การทำเว็บไซต์ หรือการแปลภาษา มาเสนอบริการให้กับลูกค้า โดยไม่ต้องลงทุนอะไรมาก่อน นอกจากการมีอุปกรณ์ที่ใช้ทำงาน เช่น คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ตัวอย่าง สมชายมีทักษะในการเขียนบทความ และสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ดี เขาจึงลงทะเบียนกับแพลตฟอร์มฟรีแลนซ์ เช่น Upwork หรือ Fiverr เพื่อเสนอการเขียนบทความภาษาอังกฤษให้กับลูกค้าต่างชาติ โดยเริ่มจากงานเล็กๆ แล้วขยายเป็นงานที่ซับซ้อนขึ้นตามประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้น สอง การทำแบบสำรวจออนไลน์ หลายบริษัทต้องการความคิดเห็นจากผู้บริโภค เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการของตน พวกเขาจึงจัดทำแบบสำรวจออนไลน์ และจ่ายเงินให้ผู้ที่ตอบแบบสำรวจเหล่านั้น คุณสามารถสมัครสมาชิกเว็บไซต์ที่ให้บริการทำแบบสำรวจ และเริ่มทำแบบสำรวจเพื่อรับรายได้ทันที ตัวอย่าง ออนมีเวลาว่างในช่วงเย็น เธอลงทะเบียนกับเว็บไซต์ เช่นเทลุนเนอร์เพื่อทำแบบสำรวจออนไลน์ในหัวข้อต่างๆ โดยแต่ละแบบสำรวจที่เธอทำเสร็จ จะมีค่าตอบแทนในรูปแบบของเงินสดหรือบัตรของขวัญ สาม การเขียนบล็อกหรือทำคอนเทนต์ออนไลน์ การเขียนบล็อกหรือสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ เป็นวิธีที่ดีในการหาเงินแบบไม่ต้องลงทุนเริ่มต้น คุณสามารถสร้างบล็อกหรือช่อง YouTube เกี่ยวกับเรื่องที่คุณสนใจหรือเชี่ยวชาญ เมื่อคุณมีผู้ติดตามมากพอ คุณสามารถหารายได้จากการโฆษณา การตลาดผ่านเนื้อหา หรือการสนับสนุนจากบริษัทต่างๆ ตัวอย่าง วิไลรักการทำอาหารและถ่ายรูปอาหารที่เธอทำ เธอตัดสินใจสร้างบล็อก และช่อง YouTube เพื่อแชร์สูตรอาหาร และเคล็ดลับการทำอาหารของเธอ เมื่อเวลาผ่านไป บล็อกของเธอเริ่มมีผู้ติดตามมากขึ้น และเธอก็เริ่มได้รับข้อเสนอจากบริษัทเครื่องครัวให้รีวิวสินค้า และทำโฆษณาบนบล็อกของเธอ สี่ การทำ Affiliate Marketing การทำ Affiliate Marketing คือการโปรโมทสินค้า หรือบริการของบริษัทอื่นผ่านลิงก์ที่กำหนดให้คุณ เมื่อมีคนคลิกลิงก์ที่คุณโปรโมท และทำการซื้อสินค้าหรือบริการ คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนเงินซื้อสินค้ามาขายเอง ตัวอย่าง ธนาเป็นคนที่ชอบเล่นเกม และรีวิวอุปกรณ์เกมมิ่ง เขาจึงสมัครเป็น partner กับบริษัทขายอุปกรณ์เกมมิ่งชื่อดัง เมื่อเขารีวิวสินค้า และใส่ลิงก์ Affiliate ในบล็อกหรือวิดีโอรีวิวของเขา เมื่อมีผู้ติดตามของเขาซื้อสินค้าผ่านลิงก์นั้น ธนาก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น ห้า การขายภาพถ่าย หรือภาพวาดออนไลน์ หากคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการถ่ายภาพหรือวาดภาพ คุณสามารถขายผลงานขององค์คุณออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ เช่น Shutterstock Adobe Stock หรือ Etsy โดยไม่ต้องลงทุนเงินทุนในการตั้งร้านหรือเช่าสถานที่ คุณสามารถอัปโหลดผลงานของคุณ และรอให้ผู้ซื้อเข้ามาซื้อผลงานของคุณได้เลย ตัวอย่าง มานีชอบถ่ายภาพธรรมชาติ และทิวทัศน์ในช่วงที่เธอเดินทางไปท่องเที่ยว เธอนำภาพถ่ายเหล่านั้น อัปโหลดลงในเว็บไซต์ขายภาพออนไลน์อย่าง Shutterstock และเริ่มมีรายได้จากการที่ลูกค้าซื้อภาพของเธอไปใช้ในโปรเจกต์ต่างๆ หก การเป็นครูออนไลน์หรือสอนพิเศษ หากคุณมีความรู้หรือทักษะเฉพาะด้าน คุณสามารถสอนคนอื่นผ่านแพลตฟอร์มการสอนออนไลน์ เช่น Udemy Coursera หรือ YouTube คุณสามารถสอนเรื่องต่างๆ เช่น ภาษา การเขียนโปรแกรม การออกแบบกราฟิก หรือแม้กระทั่งการทำอาหาร โดยไม่ต้องมีทุนเริ่มต้นใดๆ ตัวอย่าง ซูนี เป็นครูสอนคณิตศาสตร์ เธอต้องการหารายได้เสริม จึงเริ่มทำวิดีโอสอนคณิตศาสตร์ และลงบน YouTube วิดีโอของเธอได้รับความนิยม และเริ่มมีผู้ติดตามมากขึ้น จากนั้นเธอก็ได้รับรายได้จากการโฆษณาบนช่องของเธอ และจากการขายคอร์สสอนพิเศษบน Udemy เจ็ด การแปลงานหรือพากย์เสียง หากคุณมีความสามารถในการพูด หรือเขียนได้หลายภาษา หรือมีทักษะด้านการพากย์เสียง คุณสามารถรับงานแปลงาน หรือพากย์เสียงให้กับลูกค้าต่างๆ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Upwork หรือ Fiverr งานเหล่านี้สามารถทำได้จากที่บ้านโดยไม่ต้องลงทุน ตัวอย่าง ณัชชากับปรีดา เป็นคู่สามีภรรยาที่มีทักษะด้านภาษาญี่ปุ่น และมีเสียงที่ไพเราะ พวกเขารับงานแปลเอกสาร และพากย์เสียงผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นอกจากความสามารถและเวลาของพวกเขาเอง การหาเงินออนไลน์ โดยไม่ต้องลงทุน เป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริง หากคุณมีความตั้งใจและพร้อมที่จะพัฒนาทักษะของตัวเอง คุณสามารถเริ่มต้นจากงานง่ายๆ และค่อยๆ ขยายความสามารถของคุณในอนาคต ที่สำคัญคือ การเลือกวิธีที่เหมาะสมกับความสนใจ และทักษะของคุณ เพื่อให้คุณสามารถทำงานนั้นได้อย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จในการหารายได้เสริมจากโลกออนไลน์ หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ